ดูครับ เสียไปมาเฟียดำ เบ็ดแล้วมาครับ ดูครับแล้วเทเลยครับแม่ลูกเก๋าของแก่นตะเคียนครับ เดินเข้าหามาเฟียดำวางขวาครับขวาคืน ขวาไปแก่นตะเคียน มาเฟียดำเดินเสียบซ้ายครับแก่นตะเคียนเสียบขวาคืน เสียบซ้ายมาครับมาเฟียดำซ้ายมาครับมาเฟียดำซ้ายมาครับมาเฟียดำฮุกขวาวางหมัดขวามาครับแก่นตะเคียนเตะขวาสกัดไว้ครับอ้าวนี่ครับเอาชุดนี้ครับ เสียบซ้ายมาซ้ายมามาเฟียดำเสียบซ้าย ยิงหมัดขวาไม่ถึงนี่ครับ เสียบซ้ายมามาเฟียดำ โต้สกัดคืนครับแก่นตะเคียน ตีขวาแล้วคาไว้ครับแก่นตะเคียน เขาจะช่วยได้ไม่ได้ครับเดี๋ยวรู้ครับ เดินเข้าหาครับวางแข้งขวาไป ขวาคืนแม่ขึ้นบนเลยแก่นตะเคียนขวามาครับ แล้วเทไม่ลงครับ เสียบซ้ายครับมาเฟียดำ เสียบซ้ายครับมาเฟียดำ วางแข้งขวาไป กรรมการนับเลยครับ แม่ซ้ายก็หลุดครับเสียบขวามาก็อย่างนี้แม่เตะขวาคืนครับ ดูครับ อะไรกันนี่ครับคู่นี้ครับขวาไปคืนแก่นตะเคียนแล้วเทไปเลยครับ วางแข้งขวาไปมาเฟียดำขวาคืนแก่นตะเคียน ศอกมาแก่นตะเคียนวางแข้งขวาครับถีบขวาสกัดไว้แก่นตะเคียนถีบขวาสกัดไว้แก่นตะเคียน นี่ครับขวามาคืนมาเฟียดำขวามาครับแก่นตะเคียน ซ้ายไม่ถึงมาเฟียดำ ยิงหมัดขวามาเฟียดำศอกไม่ถึงครับแก่นตะเคียนขวาไปครับมาเฟียดำขวามา แม่นี่ครับขวาไปครับมาเฟียดำยิงหมัดขวาไม่ถึงเอ้าหมัดขวาไม่ถึงหมัดขวาคืนแก่นตะเคียนขวาโอ้ขึ้นบนเลยแก่นตะเคียนถีบซ้ายแม่ ท่านสสสมศักดิ์ประเกษมดูแล้วสบายใจครับดูครับ ไม่ถึง ดูครับ ขวาไปแก่นตะเคียน ศอกมาแก่นตะเคียนวางแข้งขวาครับยิงหมัดขวามามาเฟียดำแก่นตะเคียน มาเฟียดำรัดไว้ตีซ้าย เสียบซ้ายมาครับมาเฟียดำแม่แล้วแก่นตะเคียนเทไปเลยครับ นี่ครับเหลือเวลาอีกเยอะครับ มาซ้าย ซ้าย นี่ครับขวาติดบัง ซ้ายมาครับแกน วางแข้งขวาแก่นตะเคียน แม่แล้วเทเลยครับ เสียบซ้ายไปโอ ขอโทษกันลูกขอโทษกัน